ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าเรียกว่าส่งท้าย เอฟ ซี เลยก็แล้วกันนะครับสำหรับรายการพระเครื่องสำคัญมากๆของวันนี้นะครับก็ว่าได้ นะครับนั่นก็คือเหรียญหลวงพ่อพิบูลซึ่งเป็นพระเกจิดังในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่งเป็น หลวง พ่อนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับที่สุดในสมัยรัชกาลที่ห้า วัดพระแท่นนะครับอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นที่มาของอำเภอพิบูลรักษ์เลยนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญทรงสวยมากๆซึ่งเป็นทรงที่ เอฟ ซี เห็นนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับองค์หลวงพ่อพิบูลยืนถือไม้ อยู่นะครับเต็มองค์นะครับสวมรองเท้าคีบนะครับรองเท้าแตะนะครับเป็นรองเท้าคีบนะครับเสร็จแล้วก็ความหลวงพ่อพิบูลด้านล่างนะครับ และก็พลิกไปด้านหลังเหรียญประทับฝ่ามือและฝ่าเท้านะครับจารึก อักขระยันต์อยู่นะครับทั่วไปนะครับเป็นรุ่นปู่ฤาษีคำไถ่นะครับสวยมากๆนะครับ ซึ่งด้านบนขึ้นต้นด้วยยันนะนะครับแล้วก็มีอักขระยันต์อยู่ แถวสองด้านล่างของฝ่ามือสามอักขระยันนะครับและด้านล่างฝ่าเท้าอีกสองอักขระยันนะครับ งดงามคมชัดและเข้มขลังด้านล่างจารึกข้อความ ปู่ฤาษีคำไถ่นะครับและมี สัญลักษณ์เป็นต่อโค้ดอยู่หลายจุดมากๆเหรียญนี้เป็นเหรียญสำคัญมากๆและเป็นเหรียญนิยมเพราะหลวงพ่อพิบูลนี้ท่านเป็นเกจิในสมัยรัชกาลที่ห้า ที่มีชื่อเสียงนะครับ ของอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีซึ่งนำมาซึ่งชื่ออำเภอพิบูลรักษ์อุดรธานีนะครับ งดงามเข้มขลังคมชัดและนิยมมากๆผมไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไร เอฟ ซี ดู เอาเองก็แล้วกันนะครับเวลากระทบกับแสงเหรียญนี้สร้างด้วยโลหะทองฝาบาทนะครับงดงามคมชัดเข้มขลังนิยมสุดๆนะครับ